เร็วกระสันท้ายกันให้หัวน้อยนึงนี่อยากทายจังหวะใดบอกมา
ก่อนน่ะ
ป๊าด
ต้องเฮ็ดคอนเทนต์นำเด้
แม่นขับเป็นตำรวจซื่อๆตัวนี้แหม
โอ้
บ่แม่นขี้หมูขี้หมาตัวนี้แหม
ตะกี้เฮ็ดตะกี้เฮ็ดหยังกิน
เจ้
อดเกียบใจไปผุนตัวไปไอ้มันโทรหากูก็เลยย่างออกมา
ว่าเนี่ยบ่งามมันกู
แบบ
เห็นแต่เอากุญแจไปยังปลดหมอน้ำซอยคนนี้วะ
มันเกิด มันเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นเฒ่าแก่สั่งวางใดก่อน
พูดพูดพูดถามคนเราคำสั่งกู
ขวัญขวัญเฒ่าแก่สั่งเจ้าวางไหน
ผมได้ยินแต่ว่าแกเรียนถึงอันไฟน้ำมันน่ะปลดมาน้ำเนี่ยว่าซั่น
มาหาแม่ดิ
ปลดบ่น้ำเนี่ย
ลาบสุกบ่ได้เลยนี่ตัวละ
ก็เห็นแต่บ่อน้ำที่จะดีนะ
ผู้ใดบอกมึงไปปลดหมอน้ำ
หนมขวัญ
กูบอกว่าไปไอ้ล่างหมอน้ำขั้นนั้นซอยเขาเนี่ยเอากุญแจไปมึงมึงน่ะเอาหูฟังกูแต่ว่าตามึงเบิ่งโทรศัพท์เถอะ
ตัดตะแกบ่อยู่คือตัดจนแล้วพอดีเลย
สงสัยสิปั้นสารซอยมันแล้วยังมันถอดหมอน้ำเอาเอาเอาพวกมันมันแบกหมอน้ำมาอย่างเดียว
ถอดแล้วแล้ว ถอดมาล่างถอดมาล่าง
มันบ่ถอดทำแล้วมันบอกพี่ชายมันไปถอดอีก
เออ
ถอดคนเดียวมันบ่ทันพอแล้วดอก
เออ
โอ้เฒ่าแก่บอกให้ไปลากบ่อน้ำไปโค
ถอดแล้ว
เออ
บอกให้ไปล้างหมอน้ำแม่โคซอยเขาแม่โคมันฮอน
ไอ้ขวัญไปเฮ็ดหยังมาเนี่ย
ที่ไปเดี๋ยวไปซื้อน้ำยาหัวเป็ดมา
เออ
บอกคนไปถอดมาน้ำไอ้นี่วะถอดหมอน้ำเครื่องสูบน้ำวะ
เครื่องสูบ
ดีกันละได้ล่างก็ดีละดีดี
ถอดถอดแล้วมาแล้วบาดนี้ถอดไม่ได้ไปบอกพี่ชายมาถอดซอยบัดแหงเร็วบัดเห็นแต่จะมากันแบกหมอน้ำไปบัดนี้ตายกู
เสียงคนรักมันหัวที่ไปอีกอะ
อีหลีติ อีหลีติเสภูมิ
เออก็บ่ฮู้แล้วว่าปลดหมอน้ำซอยข่อยแนวซั่นเอา
ว่า เจ้าก็ไปปลดเลย เจ้าก็แบกหัวน้ำมาติ
พอยังอ้วนเอ้ย
ปลดแบกลงนี่พอดีแหละ
พอยัง
ก็เห็นอันไปโคยางอยู่
พอแล้วพอแล้ว
เอาต้มไก่ก่อน
เอาเงา ลาบทุกกับพอแล้ว
โอ้ปะขวัญเข้าใจว่าให้ไปถอดหม้อน้ำรถอ่าเครื่องตัดเครื่องสูบน้ำ
ต้มมาดิ ลวกต้มมันน่ะ
อยู่เรื่องเครื่องสูบพอดีนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
โอ้ตอนนั้นอยู่เทิงเครื่องสูบอยู่
มาหน่อยน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วน
เอาไว้ก่อนถอเอาไว้ก่อนถอ
เดี๋ยวไก่ดิ
เอานี่ว่ากุญแจ
นี่มาแล้วนะครับ ขุนพล
กุญแจก็ว่างไว้ทั้งถังน้ำมันเครื่องสูบไปแล้ว
เออมีกระซอยมา
ขุนพลสายบรรทุกเริ่มมาแล้ว
สูบถอดเลยบัดนี้
ผมก็ว่าอยู่สูบ
ตัวนี้นะ
เออ
ไปยังดีๆเห็นเห็นถอด
เฮ็ดอิหยังอีกนี่
แม่งกันบักเป่ามาเห็นบักเป่าห้องไห้แล้วนี่
ต้มแล้ว ต้มเพี้ยต้มเพี้ยแต่แต่ว่า
มันยังสูบของมันอยู่เหมือนขึ้นเนาะมาก่อนไม่เห็นถอดมาแล้วบอกมันห้องไห้เลยบักเป่าเลยที่บักเป่ามาเห็นนะ
ใส่ละเราไปใส่ละ
ตื่นขึ้นมาย่ำใดก็ฮึมมาฮึมมาอยู่หันผู้เดียวโอ้ยว่าตายเสียงพูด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 ก็เดี๋ยวมันขึ้นแล้วโอ้
ท่านเปาน่ะ
เล็กน้อยเล่นสูบบ่
โอ้
เออ
แสดงว่าท่านเปานี่เป่าเครื่องสูบเบิดขึ้นเลย
แม่มันขึ้นเลย ขึ้นก่อนไงขึ้นก่อนกูเด้มื้อนี้เป่ามึงเป่าเด้อเอากูบ่ได้นั่นเด้
อ่าเปลี่ยนเวรกัน คืนนี้เด้
ขึ้นนี่บ่มีหรอกถูกบอกนั่นเดียวพอตอนแรก
บ่มีจังไดนี่เด้หั่นผู้หั่นเนื้ออยู่นี่
ไม่ ไม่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 
บ่มีคนเฝ้า
บอกให้ยังมันบ่มีพวงมาลัยอยู่
สูบหวอบายบายสูบจะปลามาต้มเลย
สูบล้อเสียกันเลยล่ะกูสิไปเอาคนมันไฟต่ำมันเลย
เออเออแม่นตัวรถนั่นน่ะพุดโอ้ยมันลายมือบ่มีมันบ่ทับดอกสัน
เอาหกล้อสิบล้อลองทางก่อนบ่พอไปขวัญ
สตาร์ทบ่ติด
แน่คือวางสั้นอีกแล้ว
มันเศร้ากันน้ำมันบ่มี
โอ้ย
เอารถมาบ่ได้เอารถไปส่ง
แค่ตัวอันเอาขวดน้ำปิดไว้แล้วมันบ่ดีของมีภูมิ
อ๋อ
ฟาดออก
บ่แฟนพันธุ์แท้อยากเห็นสายบรรทุกนะ
แล้วมาติดก็เบาแบบว่าโยกลอกขวบไป
จานอยู่ใส่เป็นล่างไว้ใส่วะ
ยังเดี๋ยวผมเอาไว้ใส่แค่เจียว
เอาไปใส่ได้ยังไงก็แค่หนึ่งบ่ติดก็ก็กูแต่แต่ก่อนมันก็ติดอยู่เนาะ
กูมีแต่บ้านดุกเลยกูมันอยู่ในนั่นด้วยแม่นตีมันอยู่ในอัน
มารอบนี้คือรอแต่ว่าขวัญฮะ
โอ้บ่ไหวแล้วแล้วแกหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามคือแต้มเลย
แม่นหยังหนึ่งหนึ่งสองสามสาม
เดี๋ยวเบิ่งคลิปว่าซั่น
บ่แล้ว
จานอยู่ใส่วะถ้วยถ้วยล่างไว้
ยังว่าบ่ไอ้โอ้แล้วจิ
มันใส่ทีเดียวเบิดอะไรแค่เพียงเลย
ไปเด้ออย่า
ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่อันนี้เจ้าภูมิ
วัน อย่าไปหัวมันเด้อ
แม่นแต่เห็นซองซื่อๆก็ยังดีเลย
อ่า
ญาติไปแล้วห้อยเดียวกันนะ
มื้อวานแหละผู้เฒ่าให้กำลังสิไปผูกแขนลูก
เมนูเด็ด
คือแต้มแต่มันเศร้าไปเลย
เออบ่
ผูกแขนแล้วนี้เลย
มันบ่คือบ่
มันก็คือแล้วจังนี้
หูแล้วก็จักสิเว้าเฮ็ดหยังคือบ่วะ
ฮะ FC เหรอ
FC บ่ติ
บ่ฮอดไปนี่
น่า
ที่เดินเล่น
ได้นอนจักเที่ยไป
ตั้งแต่ขายเล็กมานี่ได้นอนจะเพียไป
มันขึ้นกัน
มือมันขึ้นมาฮอดจักจักทุ่ม
มันขึ้นกับคันลอยลอยรถหอด
โอ้ยอย่าตีบมกูเด้อหลับ
ตีหนึ่งวะ กับกะ
รถยางหัวนะ
เอากาแฟกาแฟกาแฟชกกาแฟ
พี่ได้เปลี่ยนล้อรถไอ้เทเลอร์นี่กับเชื่อมขาด
เทรลเลอร์นะ อืม มาแล้วนะนู่นนู่นนะครับ อยู่ด้านหลังนู่น
ขับรถตั้งโทรศัพท์อย่างเข้มข้นเลย
แต่ตอนนี้สตาร์ทไม่ติด
เมื่อยเจ้าบ่ได้นอนเนาะ
ติขวัญ
ไหน
ตอนนี้สตาร์ทไม่ติดติ
บ่
ขุนพลสายโหดมาแล้วนะครับ พี่กับน้อง
ไม่อยากไปทอดจะฟังดีๆเด้อ
มัน
อืมนี่มาถึงก็
ใส่เลยเอาใส่น้ำกันแล้วก็หมอ
มาถึงก็ฮาเลยนะ หนุ่มขวัญ
ว่าท่านไหนนอนพ่อชั่วโมงครับเขาโทรไปปลุกเปล่า
น้ำมัน
อ่า
ถึงถึงดังถึงดัง
น้ำมันบ่มีเลยล่ะบ่ทันได้มาน้ำมันรถเขาบ่ทันเข้ามา
ตายจะจอทับ
เฮงใดบัดเนี่ย
รถจะเหยียบแห้งบ่ได้บ่ได้ล้อมันใส่บ่ได้
รอดหน้าหรือรอดหลัง
ล้อหนามันสลับ
ทุกหมางมันหลวม
มันนั่น
อ๋อ
มันบ่ได้ศูนย์นำมันละ
ห่วยห่วย
มันมันเอียงข้างหนึง
เป็นหยัง
รถยากคัน
โอ้ยกดกดเทโดนโดนมึงลายมือมาถึงดอกสัตว์
เปลี่ยนเปลี่ยนกันค่าเปลี่ยนกัน
โอ้ยันมันหา มันหอน
ล้างหม้อน้ำให้
ลามาลาไว้
อันนี้เขาเอิ้นหยังลาบติ
ลาบนี่นะครับแม่น
ลาบแม่นบ่
ตู้บอกเถาแก่มา
ยุยยุยยุย
ลาบบัว
อันนี้บุ้ม
ฮะ
อันนั้นเด้
เป็นกี่กระตือขยะเด้บ่มาแก่
อันนั้นเด้
กูบอกมึงขึ้นรถ
มาถอน
ฮะ
ไปกับโตแกเดี๋ยวมัน
อันนั้นเด้
สิตบสิออม
นั่นก็สิใครก็บอกเลย
ออมบ่
มันได้หายหมุนใส่เลยไหม
รับน้องไม่เลย
เบิกเงินซื้อเจ้าของนะ
ตั้งหนึ่งวัน
โลกกลัวเป็นหยัง
เมื่อคืนเฒ่าแก่ว่าเอาต้มไก่มาได้กินบ่
ลืออยู่แบบ
บัว
เฮ้ออัด
ฮะ
เอากลับคืนแล้ว
เอาครับขึ้นไปเอาลงได้กินน้ำเศร้า
เป็นหยัง
เอากันไม่ได้เอาลง
ลืมเอาลงรถ
บ่ใส่บักนาวเลยนี่
ได้กินต้มเบียนแล้วครับประเดียวครับ
บ่กินสม
อ๋อ ได้ต้มปลาไหลกิน
กินขม
เออเออบ่ต้องใส่ดอก
ทีมงานสายฮา
สายพันธุ์กินเครื่องเสร็จอยู่ไหม
ซื้อว่าใส่ผ้าติดเครื่องเครื่องเสียง
อ่าเบียร์น้อยอยู่ไสว่าเบียร์น้อยแหม
เป็นไหว
FC ถามหาเบียร์น้อยจะบอกแน่อยู่ไส
บ่เห็นมันคือกันตัว
แล้วที่ลอง
ต้องไปหาตัวอยู่ไสจังสิ
ยก
ทุบทุบทุบ
พ้อ
งานน่ะ
พริกเนี่ยใส่จังหน่อยในพริกเนี่ยทุบ
ขวัญเห็นอาเบียร์น้อยบ่
ทุบพริกใส่
บ่เห็นสิ
ซอยให้ถูก
มันเก่าปลาดอก
ทุบทุบทุบ
เขาป้าเตี๋ยอาสร้างเด้
สร้างปลาอยู่บ่
เก่าปลาให้กัน
เขาป้ากัน
สร้างปลาตัวหนึ่ง
ฮะฮะฮะ
หน้าไปหาใหม่
มามา
เออเออพอพอพอ
อืมไป
นี่มีดไหมบอสมีดตักไหม
ตักไปพูดอะ
อันนี้ปรุงปรุงแล้วไปเนี่ย
เออตักออกใส่ต้มกันไปโอ้
ปรุงแล้วไป
ไม่
ใส่ใบมะกรูดด้วยอ้วนเก็บใบมะกรูดด้วยอ้วน
ใส่อีก
มันขาดอีหยังวะ เป็นกัดเป็น
อัดแซ่บบ่
บกขม
เขาครับบ่เป็นเด้อไอ้กู
โอ้
เอาบอกแกแกบอกว่าแกบอกน้ำมันหมด
นี่ก็จะเป็น ช่วงบรรยากาศนะครับ
แกเออนะ
กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง
อาการจะขาดยัง
แม่นบ่เสียภูมิ
ฮะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องแม่นบ่
เดินด้วยขาคือเก่า
เฮ้ยจ้ะ
ปกติเจ้ากินข้าวมื้อละจักเวลา
จะเปี้ย
บอกว่าถือว่ะ
นับมื้อได้แม่นบ่
โอ้อาจจะ
หิวตอนใดกินตอนนั้น แต่บ่รู้ว่า
ปลูกเลยนะ
มันจังได
เดือนว่างหันกินข้าวจักจักคาบได้นับไว้บ่
ห่วย
สามมื้อเที่ยหนึ่งแม่นติ
บางสิบเทียนี่มั้ง
สิบเที่ย
เออ
แสดงว่า
แต่ท่านเขาสามทุกปุ๋ยกี่โมงปีบ่
ในสามสิบมื้อนี่
เอาพอบ่
กันบ่ขายเบิดก่อน
เอาไปละ
เอาใส่เลยกูจะกูจะเอาใส่มัน
อาขวัญก็อ้วนขึ้นเด้อาขวัญ
ใส่ใส่
ฮะ
กินข้าวซุมื้อบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ร้อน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 
กินซุมือมือละคำสองคำเหมือนกัน
ล่าสุดนี่กินมื้อใดเนี่ย
เอาหยับยกไปเลย
เฮ้ยขวัญ
แต่งเข่าถาเลย
ล่าสุดนี่กินตอนไหน
กินมื้อเช้านี่นะ
โอ้กินมื้อเช้าบ่
โอ้
จ้อยกันนุ้ย
โอ้ย
ไอ้นั่นดิ
นี่เองดำปื้อได้บัดนี้
เกลือบ่มีติ
บ่มีเกลือยังวะโอ้หอนหอน
เฮียบ่นี่
หมอเข้าตินั่น
แต่ว่ามือแต่ว่าบอกเลยว่าจังหวะนี้นี่หิวยางแห้งเลยนะขันเขาหน่อยนี่
บ่
มีปัญหากับคนหุงเขาทันทีเลย
นี่เด้นี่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 เอ้านี่
พอแล้วขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
กินไหมกินที่ว่าได้นี่
ว้า
ปรุงเลยว่ะ
หมอนึงอีกเนี่ย
อืม
โอ้ยหมอนั่นอัดร้อยโลกินผู้เดียวก็เบิดไปครึ่งหนึงแล้ว
นั่นบ่
มือไปอันทุบเหล็กมันว่ามันกินห้องกองมารถขายขนมมาขาย
เออ
ข้าวเดียวบักทัดอันซื้อตามอันเอาตามหุงกับปิ้งไก่ไม่อันเอาจริงว่ะ
อืม เอออัดมีวิธีลดน้ำหนักเด้จากลดน้ำหนักบ่
บออยู่สิละบอ
นี่ไปต้องไปคารวะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ภูมิกับอาจารย์ขวัญเขา
อืมนั่นละลดน้ำหนัก
แต่ว่าคันรถหลายก็เป็นซั่นแหละนะ
ฮะเจ้าติ
กันรถอะไรกันผมเก็บไปกับสิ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 บหันเนี่ย เห็นว่าเขานับกันอยู่หั่น
มันไม่เกลือหรอก
แซ่บบ่
เออมันเลยบ่นัวไหม
มันไม่เกลือ
นี่ปลาเจาะจัดเมนู เขาเอิ้นหยังก่ออู้เพียติ
อืมมันบ่มีหยังดอก เฮ้ยมันว่าแซ่บ
ลูกทุ่งลูกทุ่งแม่นบ่
เออลูกทุ่งลูกทุ่งไปทำมานี่ใส่กูโห
ดีก็กินเขาวกับเกลืออยู่ดิ ไปแซ่บ
แมน
โอ้เอาดูเด้อบัดนี้เอาแล้วเลย
ใส่เนี่ยใส่เข็มข้นมาคนนะ
เอาผักใส่กับคนเลย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจ้างตึ๊ด
มือเปื้อนเหรอ
แซ่บหลาย
โอ้ผักผู้ใดนี่เขาเป็นตาหมาแก่นี่นี่เราเลย
เฮ้ยมันไปรสชาติใดดอกตามมันเตาเว้ย
อ้าวต้น แซ่บเบิดละ
อืม
อืมเอา
ยันหิวแล้ว
ว่าแต่มีจุแม่นเนาะโอ้เสียดายแต่ว่าบ่ติด
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ยักปิกหนึ่งโอ้ยอลังการเลยนี่
มันจุได้บ่คันจุได้สิให้ไปซื้อ
ฮะ
จุได้บ่นั่น
คือแบบไหน
นี่จุได้บ่
ได้เด้อกินรถ
ได้เลยล่ะที่เป็นหยัง
ไปติน่ะ เอาให้ขวดหน่อยหนึงเอา
โอ้เอากินข้าวกินข้าวเฮาเฮาเอาเฮ็ดงานแล้ว
เออให้ให้หมู่เพิ่นเฮ็ดงานให้กินก่อน
อืมมาตักอันนี้นี่เออโอ้มานี่มานี่
ให้ขุนพลล้อเหล็กเข้าไปก่อน
เอ้ยอย่างเนาะคุณคุณพูดรอเล็กบวกยางคือเป็นสันเนาะ
มาถ้วย
อืม
ไปกินข้าวลูกพี่
ที่บลาจากสองเม็ดในบ่ได้มีเงินยืมก้อนบาทห้าสิบ
บาทห้าสี คอย
พาราบ่แม่นอยู่รถข่อยมีอยู่บ่เดี๋ยวสิหาเบิ่งให้
ยาแก้อักเสบมีบ่
บ่บ่น่ามี
ปืนอยู่ไหนวะ
อะไร?